วันนี้อยู่กับบอยนะครับ ที่เต็นท์ ทีเคออโต้คาร์ 2 นะครับ และเบนซ์ ออโต้คาร์ครับ เต็นท์เรานะครับมีรถให้เลือกมากกว่า 250 คัน ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นนะครับ หรือว่ารถยุโรปนะครับ ที่สำคัญ รับซื้อ และ ขายรถเป็นจำนวนมากครับ อย่างที่เห็นนี่เลย เต็นท์เราจะสุดถึงนู้นเลยครับ จนถึงป้ายคำว่าเบนซ์ ออโต้คาร์ตรงนั้นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ รับนายหน้าซื้อขายรถเป็นจำนวนมากด้วย มีค่าคอมให้ทุกคันครับ ท่านไหนอยากมีรายได้ ทักกันเข้ามาได้นะครับ กับบอยตรงนี้ และนี่คือเต็นท์ ทีเคออโต้คาร์ 2 และเบนซ์ ออโต้คาร์ครับ ขอย้ำอีกครั้ง ได้ราคาดีนะครับ ได้ค่าคอมทุกคันแน่นอนสำหรับนายหน้า และทางเรายังมีโปรโมชั่นหลาย ๆ อย่างนะครับ จัดสรรพิเศษให้สำหรับลูกค้าทุก ๆ ท่านอยู่แล้ว อย่าช้านะครับ รถมือสองเจอถูกใจ เจอที่ใช่ รีบจับจองรีบซื้อกันนะครับ ที่สำคัญตอนนี้ ฟรีดาวน์ 0%สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับ และออกได้ทุกอาชีพ ท่านไหนสนใจ อย่าช้านะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับ หาบอยได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ